ครับมาวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเช็คนะครับ พอดีผม จะจ่ายโดยไม่อยากนับเงินนะครับก็คือเราไปชำระหนี้เป็น จำนวนเยอะอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่นับให้เรา พอ ถ้าสมมุติว่าอันนี้เป็นแคชเชียร์เช็คนะครับ ยอดที่เราจ่ายไปเนี่ยคนที่ เราสั่งจ่ายให้เขาเนี่ยเขาจะไม่ได้รับเท่านี้นะครับ เขาจะโดนหักค่าธรรมเนียม หมื่นละ10 บาทหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นแคชเชียร์เช็คนะครับ ใบนี้ครับเนี่ยมัน จะขึ้นว่าแคชเชียร์ ครับ ตรงนี้คือค่าธรรมเนียมจะอยู่ในยอดตรงนี้นะครับ อีกอย่างครับตั๋วแลกเงินหรือว่าดราฟครับธนาคารเขาเรียกว่าดราฟนะครับ ผมไปซื้อมาที่อมตะชลบุรี ภาษาไทยตั๋วแลกเงินนะครับ ว่าอีหยังดราฟวะผมก็บ่รู้ผมก็เลยไปซื้อแต่เจ้า ทนายให้สั่งซื้อแบบนี้แต่พอเรา สั่งจ่ายไปแล้ว ยอดตรงเนี้ยคนที่เขาได้รับมันจะเข้าบัญชีเขาบ่เต็มเฮ็ดให้เรา ชำระหนี้บ่ครบตามกฎหมาย แต่ธนาคารก็เลยแนะนำว่า อ้าว ธนาคารก็เลยแนะนำว่า ให้ซื้อเป็นแบบนี้ ไปขึ้นอยู่สาขาใดก็ได้ ปลายทางนี่จะได้เต็มจำนวนเลย ก็คือ 172,000 นะ817 บาทเขาจะได้ฮอด817 บาท แต่เนี่ย ที่เป็นแคชเชียร์เช็ค หัวมันจะขึ้นแบบนี้ ผู้รักษาเงินนี้ แคชเชียร์เช็คนี่จะโดนหักค่าธรรมเนียมนะครับตรงเนี้ย โดนไป760มั้งครับตอนผมไปนำฝากให้ แต่พอเราสั่งไปยอดเงินมันจะบ่ตรงกับยอดหนี้ที่เราชำระมันเป็นปัญหาเช่นคน ไปซื้อบ้านซื้อหยังชำระบ่ครบนะครับให้ยอดเงินขาดไป ตอนนี้เราต้องซื้อเป็นตั๋วแลกเงินนะครับไปธนาคารซื้อตั๋วแลกเงิน เราสั่งจ่ายไป ลงท้าย17 บาทนี่เขาก็ได้รับ17 บาทครับ แล้วก็มีอีกเช็คอีกอย่างหนึ่ง เช็คแบบนี้เด้งได้นะครับ บางที่สั่งจ่ายไปบางที่ก็บ่มีเงินครับ หรือผู้ถือมันมีคำว่าหรือผู้ถือด้วยครับ การที่เราได้รับเช็คมาหนึ่งตรวจสอบวันที่ เดือนพ.ศ.ให้ถูกต้องครับ ลงลายมือชื่อตรงนี้ครับ วชะ <laughs> ลงลายมือชื่อตรงนี้ <laughs> ต้องบางบริษัทกับเส้น2 คนครับ อันนี้เป็นของเพิ่นกับมีอำนาจ2 คนครับ ตรงนี้คนหนึ่งตรงนี้คนหนึ่งลายเส้นต้อง2 คนนะครับ ของธนาคาร อันนี้ก็2 คนครับอันนี้ผมปกปิดไว้ อันนี้น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับ ก็คือค่าธรรมเนียมตรงนี้เราต้องตกลงกันอย่างคนไปซื้อขายที่ดินน่ะ ว่า ผู้ใด เป็นคนออกค่าธรรมเนียมตรงนี้ ถ้ายอดเงินมันเยอะค่าธรรมเนียมมันก็หลายบาทนะครับ ผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันให้ดี สมมติว่าถ้าเป็นตั๋วแลกเงินนี่สั่งจ่ายเท่าใดได้เท่านั้น แต่ถ้าเป็นแคชเชียร์เช็คแคชเชียร์เช็ค ถือไปข้ามจังหวัดนี่โดนหลายบาทนะครับ สมมติว่าคนสั่งจ่ายอยู่กรุงเทพ แต่เขาไปซื้อที่ดินอยู่เชียงใหม่เนี่ยเขาเอาไปขึ้นอยู่เชียงใหม่เนี่ยโดนหลายบาทครับ เพราะฉะนั้นเฮาสิเอาไปขึ้นเชียงใหม่เนี่ยให้เฮา คุยกันว่าเป็นตั๋วแลกเงินนะครับสำหรับคนขายเฮาจะบ่ค่อย ได้เสียค่าธรรมเนียม ไอ้ตรงนี้เด้งได้นะครับ อันนี้ <laughs> โอเคครับ จบคลิปสำหรับ เพียงเท่านี้แหละครับ